สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนกันแล้วกันนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องยายไผไหผี แล้วก็เพจยายไผไหผีค่ะ พี่น้องขา เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องผู้จัดการแพรวพราว ท็อปไลน์ไดมอนด์ หรือว่าคุณยุ้ยนะคะ หรือว่าอีลอย <laughs> จะสปาวเครียด สนิทกันพอสมควรกับน้องยุ้ยกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีเรื่องจะมาเม้าท์มอยสำหรับเรื่องคุณยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวแสงทองท็อปไลน์ไดมอนด์นะคะ พี่น้องขา เพราะว่าวันนี้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับ พี่น้องขา ยุ้ยได้ออกมาโพสต์บนเฟซบุ๊กส่วนตัวของตัวเองว่า สรุปงานแต่งนิลุย ย้ายไปเป็นวันที่ 20 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 นะคะ วันที่ 14 ตรงกับวันเลือกตั้ง จัดงานไม่ได้ตั้งแต่วันที่ 13 และ 14 ทั้ง 2 วันเลยนะคะ เลยต้องเลื่อนไปเป็นวันเสาร์แทน เป็นวันที่ 20 พฤษภาคม ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ พี่น้องขา หวานนะจ๊ะพี่น้อง มดสิขึ้นโทรศัพท์ยายแต่ละมื้อ เพราะว่าหยังวะติ ยายติดตามนิลุยละกะพี่น้องทางแสงทองฟินแลนด์ ยายก็ติดตามดูเขาตลอดนะครับพี่น้องขา ความเป็นไปเป็นมาว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสยายก็ติดตาม เพราะว่าแสงทองฟินแลนด์ มีฐานแฟนคลับแฟนเพลงที่เยอะมากพี่น้องขา เมื่อวานก่อน หลังจากที่แพรวพราวแสงทองไปขึ้นคอนเสิร์ต ขึ้นคอนเสิร์ตแล้วยามมื้อเช้า ข่อยละงึดคันเจ้าบ่เมื่อย ขึ้นคอนเสิร์ตแล้วยามมื้อเช้า ไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่เขาใหญ่ เขาเอิ้นถืกบ่ เขาเอิ้นว่าพรีเวดดิ้งแม่นบ่ ถ่ายรูปแต่งงานนะ แล้วก็แพรวพราวเป็นเพื่อนเจ้าสาว แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นเพื่อนเจ้าบ่าว แล้วก็มีเจ้าบ่าวเจ้าสาว ใส่ชุดขาวสวยพี่น้องเห็นบ่ งามงาม นี่ล่ะพี่น้อง เป็นภาพที่ประทับใจมาก จะได้รู้ว่าเพื่อนจริงยังมีอยู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่แหละเพิ่นบอกว่า หาเพื่อนไม่ต้องหาหลายคนพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตาม เห็นบ่ นิลุย ฉันประทับใจแทนเธอเสียเหลือเกิน เพราะว่านิลุย สามารถแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่า เพราะว่าสมัยก่อนนางได้ผัวใหม่ๆ ผัวนางก็ทุกคนก็สิว่าให้เอาหมอนี่คือเอาเมียกระเทยหนังสันหนังสี่ แต่ว่าวันนี้นิลุยประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ พี่น้องขา แล้วก็จัดงานแต่งขึ้นเป็นกิจจลักษณะ ถ่ายพรีเวดดิ้งเนี่ย โอ้โห พี่น้องบ่ต้องถาม ว่าใช้เงินจำนวนมหาศาล คนรวยธรรมดาทำไม่ได้ค่ะพี่น้องขา โตดอกเบาใส่ซื่อๆ เขาก็ใช้ไปแหละค่ะ เศษเงินของนิลุยนะคะ หาเงินเก่งปานนี้ ว่าสิเป็นแฟนคลับแฟนเพลงไปทำการแสดงอยู่หม่องใด บ่สิเป็นทางเพจทางยูทูบ นิลุยจะทำการสิ่งใดแฟนคลับแฟนเพลงก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะจ๊ะพี่น้องขา บ่ว่าสิเป็นทางแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ โอ้ย เฮ็ดหยังขึ้นคนกะเบิ่งคนกะติดตาม นั่นคือบารมีของเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นว่าแข่งอะไรก็แข่งได้ แข่งบุญแข่งวาสนา แข่งบารมี แข่งไม่ได้จริงๆ ค่ะพี่น้องขา นี่ละ พอยายเห็นแพรวพราวแสงทองใส่สูทขาวเลย โอ้ย น่าประทับใจ เขาดูแลกัน เขาอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับพี่น้องขา ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวแสงทองฟินแลนด์ แล้วก็มีพนักงานนะมีหลายนะจ๊ะพี่น้อง มีเยอะ แต่เขาจะอยู่ดูกันเป็นครอบครัวเลยนะคะ นี่แหละพี่น้องขา เป็นที่น่าประทับใจนะครับ จากเพื่อนขึ้นสู่เป็นผู้จัดการ แล้วตอนนี้กะสามารถมีผัวเป็นตัวเป็นตน หลังจากที่นิลุยสนุกสนานมานานกับการใช้ชีวิตโสดนะครับพี่น้องขา ฉายาเจ้าแม่ร้อยห้องจ้า โรงแรมหรือว่ารีสอร์ทอยู่ที่ไหน นางน่ะก็จะเช่าค่ะ นางก็จะเปิดห้องไว้รอเลยค่ะ บ่ต้องห่วงค่ะ ฉันจำได้ มีคลิปหนึ่งที่แพรวพราวว่าให้นาง นี่แหละขนาดเทวดาหักขามึงไว้นี่ มึงก็ยังโพดอยู่รีสอร์ทอยู่แถวนี้น่ะ อย่าหนา อย่าหนา อย่าให้กูขายหน้ามึงหนา ว่าซั่น เพิ่นว่าให้กัน หยอกกันตามภาษาหมู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็น่าฮักอยู่ดอกว่า เฮ้ย กลับเป็นที่ประทับใจ แล้วก็สำหรับแฟนคลับแฟนเพลงท่านใดที่จะไปร่วมงานก็กราบเรียนเชิญนะคะ เพราะว่าเขาจะเลื่อนไปวันที่ 20 ยายก็อยากไปอยู่ดอก แต่ว่าเจ้าภาพบ่ทันได้เชิญอยู่ เจ้าภาพเชิญพุ้นแหละจังสิไป <laughs> ทำตัวเนาะ เห็นสิไป ไปซื่อๆ ก็สิอยากอายเนาะ เจ้าภาพเขาบ่ได้เชิญเนาะ สิว่าจังใด โพดโพ เอาผัวเอาหยังก็บ่เอิ้น เอี้ยเอิ้นหยังเอี้ยนี่ เว้ย จะเป็นบ่จักความ อีบ่ดี <laughs> อีลอย อีโถกเถก <laughs> เว้ากันไปแน่แง่กันไปนำพี่น้อง อย่าซ่าปากหมอลำมันเว้าไปทั่ว เว้าเข้าป่าเข้าดงเนาะพี่น้อง หยอกกันซื่อๆ ดอก สนิทกันพอสมควรจังกล้าเว้า อันที่จริงก็รักนางมากเลยนะ เว้าซื่อๆ สาถามสารทุกข์ทุกดิบกันตลอดพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำกินหยังแซ่บๆ ก็คิดฮอดนาง อีหลี โพดโพอยู่ เอา จังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันนะคะ ที่ติดตามช่องแม่ยายไผไหผีนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ยายแวะเข้ามาแจ้งข่าว เพราะว่างานแต่งของนิลุยเลื่อน มีกำหนดหรือเปล่า มีกำหนดนะครับพี่น้องครับ เป็นวันที่ 20 เด้อ อย่าลืมไปร่วมการร่วมงาน แสดงความยินดี แสดงความยินดีสำหรับวันเอาเสาลงหลุมนะครับ เป็นทางการในบ้านนี้ เป็นผัวเมียกันในบ้าน อันว่าผัวเมียเนี่ยกูมึงอย่าได้ว่าเด้อหล่าเด้อ ผู้ตัว รู้จักความเด้อบานเด้อ มีลูกมีผัวแล้วเด้อ อย่าสะดีดสะดิ่งคือแม่เด้อ แม่บ่มีไผ แม่สะดิ่งต่อได้ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะพี่น้องเนาะ ฮักแพงแบ่งปันกันค่ะพี่น้องขา ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน ไปพุ้นกินป๋า มาพี้กินข้าว ไปพุ้นจูดเหล้า มาพี้เผาเฮียน ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง โชคดีมีเงินใช้จ้า ร่ำร่ำรวยรวยสุขุสุคนที่ติดตามช่องแม่ยายไผไหผีมื้อนี้